ตำนานฮักอันลือเลืองเมืองเอกชทิตา ถือคำสาปนาคาตั้งแต่ข้าวนอตอนกี้ นับพันปียังหวนพอ วิญญาณรอไปเก
เจ้าชายผาแดง
ิดใหม่
ผาแดงนางไอ่
ย้อนความหักของผาแดงกับนางไอ
ข้อยสิรอเจ้า สิฮักเจ้า ทุกภพทุกชาติไป
ยังท่าอยู่เด้อบ่ว่าสิเป็นชาติใด ชาตินี้สิขอสดใสเวรกรรมแต่การเก่า สิท่าจนว่า ฟ้าเพิ่นเห็นใจเปิดปองให้สองเฮา พบหน้าได้พบพ้อเจ้า ให้จำกันได้เด้อ ให้จำกันได้แน่เด้อ
ดูทีวีช่อง one 31 ดูออนไลน์แอป oneD.
สมัคร oneD Premium ดูจอใหญ่บนสมาร์ททีวีได้แล้ววันนี้ ดาวน์โหลดแอป oneD บนสมาร์ททีวีได้เลย